ถ้าจะใช้คำว่าปลงมันก็ได้นะ แต่เอาเป็นว่าแบบ ไม่ได้ไปโฟกัสละกันค่ะเมื่อไหร่เมื่อนั้นคือแบบปล่อย
อืม เรียกว่าชินกับความโสดไหม
ชินนะ แล้วก็รู้สึกโอเคด้วย มีเพื่อนๆแบบแยบๆมาบ้างแบบ เอาไง
เออ
ถามมาอีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ขอถามเรื่องหัวใจบ้างค่ะมันเป็นไงมันมีคืบหน้าไหมครับเรื่องหัวใจ
ไม่มีเลย
เฉาเลยเหรอ
ไม่เฉานะ แต่แบบมันก็ไม่ได้มีเวลาด้วยอ่ะ
มีไลน์มีเด้งมาบ้างไหมคะ
เออ
ได้เด้ง
ไลน์หนุ่มๆอะไรเงี้ย
เออ
เอาจริงตอนเนี้ยมันกลายเป็นเหมือนเรื่องรองไปแล้วอ่ะ
เออ
เพราะว่าทุกอย่างมันโอเคแล้ว
มันจะปล่อยวางเลยเหรอลูก
มันปลงปลงป่ะเบล
<laughs> มันก็ไม่แน่เนาะแบบว่า
มันปลง ปลงไหม
ถ้าจะใช้คำว่าปลงมันก็ได้นะ แต่เอาเป็นว่าแบบ ไม่ได้ไปโฟกัสละกันค่ะเมื่อไหร่เมื่อนั้นคือแบบปล่อย
คือไม่ได้รอคอยว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะมีคนเข้ามา
ว่าใครจะมา
ใช่ใช่
เรียกว่าชินกับความโสดไหม
ชินนะ แล้วก็รู้สึกโอเคด้วย
ไม่มีแฟนก็อยู่ได้
เออ
ใช่เราต้องอยู่ได้สิ
พอได้กลับมาใช้ชีวิตแบบด้วยตัวคนเดียวมันเป็นยังไงหลังจาก
ได้พาดหัว happy ไหมได้พาดหัวแล้ว
สบายใจไหมหรือมันต้องแบบ
ก็สบาย ใช่ใช่มันแบบ
มันคล่องตัวเนาะ
มันทำอะไรก็ได้ จะนอนกี่โมงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ค่
เออ
เออ
ะ
มันไม่ต้องแบบไลน์บอกใครแล้วเนาะ
ค่ะ
บอกตัวเอง
เรียกว่า
มีแบบว่าเพื่อนหรือแบบใครแนะนำไหมคนนี้
เออมีคนแนะนำไหมคะแนะนำหนุ่มๆให้อะไรเงี้ย
ก็มีนะ มีแบบมีเพื่อนๆแบบแยบๆมาบ้างแบบ เอาไง
เออ
ถามมาอีกแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยแบบโหเพื่อน
เออ
เบรกไว้ก่อนเหรอ
ขนาดเรานะ
เออ
ยังไม่ได้เจอกันเลย
เออ
แล้วภาษา
แล้ว
เออ
อะไรกับใครอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ค่ะ ก็คงแบบ
ก็
รอก่อนเลยอ่ะ
รอไปก่อน
คือเพื่อนเพื่อนแนะก็คือยังไม่แต่รอเจอเองดีกว่า
เพื่อนก็แบบไม่เร่งรัดเราเพราะว่าเห็นเราดูโอเคด้วยมีความสุขด้วยแล้วก็ไม่อยากให้เราแบบ ไปเครียดหรือไปกังวลเรื่องอื่น
เครียด
เออ
แล้วอยู่ก็สบาย
คนเดียวไปก่อน
สบายค่ะ
โฟกัสงานไปก่อนค่ะ
ใช่ค่ะ
เออช่วงนี้ดูผอมลง
จริงปะ
ทุกคนทักอาจจะเป็นเพราะว่าเป็น ได้ทำงานที่ต้องใช้หุ่นเยอะก็เลยอาจจะแบบควบคุมนิดนึง
ลดลงไปเยอะไหมคะ
คือตั้งใจลดเลยใช่ไหม
คือมันจะได้แบบใส่เสื้อผ้าสวยๆอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะแต่ว่าด้วยความที่มีงานที่แบบต้องใช้หุ่น
ลดลงไปเยอะไหมคะ
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะถ้าเป็นตัวเลขนะแบบโลสองโลไม่เกิน
เออ
แต่แค่มันคือมันจะกระชับเล็กขึ้น
ใช่ ใช่ใช่เป็นแบบ
จริงๆพอคนทักว่าผอมลงรู้สึกไงผอมมากเลยผอมไปอะไรอย่างเงี้ย
เฟิร์มขึ้นมากกว่า ผอมไปด้วยเหรอไม่นะก็ยังแบบมีแก้มอยู่เลย <laughs> ค่ะ
รู้สึกไงพอคนทักคำนี้ว่าแบบดูผอมอะไรอย่างงี้
โอ้ก็ความจริงแล้วมันก็เป็นแบบอะไรที่ถ้าเรามั่นใจอะแบบว่ามันโอเคแหละ
จริงๆมันจะมีโปรเจกต์อะไรที่จะต้องโชว์
อืม
โชว
เพื่อทรงองค์เอวหรือเปล่าเราถึงตั้งใจเลย
์เออ
คือมันมีหลายๆงานที่มันแบบติดต่อกันมาอย่างอาทิตย์ที่แล้วก็ต้องใส่ชุดออกกำลังกายค่ะแบบเพื่อความมั่นใจเราจะได้แบบได้ทุกมุมไม่ต้องอะไรค่ะ
อ๋อ อ๋อ มี เป้าไหมต้องแบบว่าต้องถึงตรงนี้นะ
ไม่ทุกคนบอกว่าห้ามลงไปกว่านี้แล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เอวเท่าไหร่คะลูก
อะไรนะคะ
ตอนนี้เอวเท่าไหร่คะ
ได้มาเท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้อะ
ยังไม่กล้าวัดหรือว่าวัดแล้วยังไม่บอก
เราว่ามันไม่ค่อยได้ต่างจากของเดิมเท่าไหร่อะ
เออ อ่า
ปกติเท่าไหร่ปกติ
ปกติ24
โอ้
ก็ไม่ได้ลงไปเลยกางเกงอะไรก็ยังไม่ได้หลวมขนาดนั้น
ก็ ไม่ถึง
อย่างหลายๆคนก็แบบเป็นห่วงว่าแบบว่าอยากให้ผอมไปกว่านี้เลยใช่ไหมเบล
เรียกว่ามัน คนเป็นห่วงเยอะไหมเรื่องผอม
อืม ส่วนมากจะเป็นคนที่ทำงานด้วยกันเนี่ยแหละที่แบบเขาจะบอกว่าเอออย่าแบบไปกว่านี้นะซึ่งเบลบอกว่า ไม่มีทาง สักอาทิตย์หนึ่งก็ขึ้นมาแล้ว
โอ
เอ้ อ
เพราะว่างานแบบโปรเจกต์นั้นได้จบไปแล้ว
อ๋อ
เออ
ค่ะ
เรียกว่า confirm ว่าผอมแต่สุขภาพดี
โอ้ยสุขภาพดีแน่นอนค่ะแล้วก็แบบสารอาหารต้องครบถ้วนทานโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ มีเทคนิคไหมคะต้องแบบว่าเอาหุ่นนี้แบบ shape ให้เป๊ะไว้อย่างเงี้ย
พิลาทิส
เออส่วนมากก็เป็นออกกำลังกายเนี่ยแหละแล้วก็ถ้าไหวก็ตื่นมาแบบเดินเดิน cardio burn ด้วยค่ะ
มันมั่นใจมากขึ้นในการใส่ชุดที่จะโชว์นู่นโชว์นี่
นี่
นี่ หล่ะ <laughs> เป็นคำตอบ
แทนคำตอบ
<laughs> ก็นิดนึงค่ะ
<laughs> เออ
อย่างล่าสุดเห็นพาคุณแม่ไปพักผ่อน
เออ
พาไปทำงานพาไปพักผ่อน
ที่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะก็ไปพักผ่อนด้วยไปทำบุญด้วย
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
เป็นที่ทำบุญ
ทำบุญใช่ไหม
ใช่ๆเพราะว่าละครมีคิวได้แบบ2วันติดพอดีก็เลยชวนกันไปแบบไกลหน่อยเพราะว่าถ้าไม่งั้นอาจจะไม่มีโอกาสได้ไป
อุ๊ยทำไมถึงต้องไปไกลถึงสังขลาเลยเหรอลูก
คือแม่อยากไปแม่บอกให้แม่เลือกแบบมี2 choice อะไรอย่างเงี้ยแม่เลือกไป
เออ
choice ไกล
อ๋อ
ค่ะ
ตอนแรกอีกช้อยนึงไปไหนคะ
เออ
ก็แบบไม่ไกลเท่าไร
ไกลๆเออ
แถวๆอยุธยาอะไร
แม่อยาก
จริงๆเราไปมูหนักนะเบล
มันเรียกว่างานไปมูไหม
ไม่โมนะก็แค่แบบ
เออเออ
เออ
ได้ไปวัดที่ไม่เคยไปมาก่อนอะไรอย่าง
อืม
เออแต่ช่วงทำไมช่วงหลังมาเดินสาย
เงี้ย
เหมือน
เข้าวัดตลอด
เราเดินสายเข้าวัดบ่อยมาก
ชอบด้วยละมั้ง มันแบบไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรที่ไหนถ่ายรูปก็ถ่ายบ่อยแล้วทำงานอะไรอย่างเงี้ยที่สวยงามก็ได้ไปบ่อยแล้วก็แบบเออไปวัดละกันมันก็ได้ทำบุญด้วยสงบด้วย
เออ
อืม
เพราะอย่างเวลาคนไปทำบุญก็ทำบุญแบบว่าทำบุญปกติแต่เรานี่ไปถึงต้องไปยอดเจดีย์นู่นนี่
เออ
โอ
นั่นไหว้พระธาตุอะไรอ้ย่างเงี้ย
ไม่เลย
เออ
ไม่
โอ้ไม่ขนาด
ใช่ ตอบเอง
ใช่ค่ะมันเรื่องจริงค่ะ
เออ
เอาเป็นว่ามีโอกาสละกันอันนั้นคือถือว่าแบบเออมีโอกาสเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ตรงนี้เบลมองไงว่ามันเป็นบุญสัมพันธ์หรือว่ามันไปเปิดมาเฉพาะเพื่อเราอะไรอย่างเงี้ยที่เราไปทำเลย
อะ
ไม่นะมันก็แล้วแต่โอกาสเลยอะความจริงแบบ
อืม
บางที่เบลก็ร่วมทำกฐินแบบหลักพันอะไรอย่างเงี้ยมันหลากหลายมากเลยค่ะมันไม่เกี่ยวว่าแบบเออจะต้องแบบเป็นที่ไหนอะไรยังไงล่าสุดก็ทำเขาเรียกว่ากฐินโจรคือ
อืม
อืม
อา
ทำไปแต่ไม่รู้ว่าจะไปตกอยู่ที่ไหนวัดไหน
อ๋อ
เออ แต่จริงๆกับฉายาเบลล่าสายมูอะตอนนี้เป็นไงรู้สึกไงบ้าง
ใส่
ใส่บุญได้ไหม <chuckles> ไม่ได้มูไม่ได้มูอะไรเลยอ่ะ
พาถั่วแล้วได้พาถั่วแล้ว
ส่วนใหญ่เราขอไหมเบลเวลาเราแต่ละครั้งอะไรเงี้ย
เออ
ก็ไม่ได้ขออะไรเป็นพิเศษเท่าไหร่ อันนี้คิดเอาเองนะคือแบบไม่อยากรู้สึกโลภ
อืม
ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ขอเท่าไหร่
อาศัยทำซะมากกว่า
คือเอาจริงเคยขอไม่ได้
อ๋อ
แบบขอเป็นตัวเลขทุกคนบอกได้หมดได้หมดเลยอันนี้หลายปีแล้วด้วยนะแล้วลองมาหลายรอบแล้วด้วยมันไม่ได้ก็เลย
หนูขอยากหรือเปล่า
แต่ขนาดแต่
ไม่ขอ
เบลขอยากไปหรือเปล่า
ส่วนมากเราจะอ่ะพี่ถาม
เออ
ว่าพี่สึกจะขออะไรอ่ะ
เออส่วนใหญ่
อะไรนะ
ส่วนมากขออะไรอ่ะ
ขออะไร
เออ
ส่วนใหญ่หรอก็เฮ้ยมันเป็นแบบ
มันยากไหมอ่ะ
มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่มันดูแบบว่าลึกซึ้งอ่ะ
เออ ลึกซึ้ง
ไม่เพราะคนมองว่าเบลล่าก็คือมีพร้อมทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ขอให้ดวงตาเห็นธรรมขอให้ได้อยู่ในพระพุทธศาสนาแบบ
ในใจเหรอ
โอ
ทุกภพทุกชาติอะไรอย่างเงี้ย
้
สาธุค่ะ
หรือว่าเพราะว่าเราทำบุญอย่างนี้มันเลยทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างมันประสบความสำเร็จได้แบบว่าอย่างที่เห็นทุกวันนี้
คือก็ไม่อยากมองว่าทำอะไรเพื่อได้อะไรแหละเอาเป็นว่าเราอะเอาตัวเราแกนเราของเราให้มันเต็มที่แบบหมายถึงแบบเรื่องงานก็เต็มที่หรือว่าจะทำบุญเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราทำเพื่อหวังอะไรแต่ว่าเราทำเพื่อละเพื่อสละ
อืม เรียกว่าทำเพื่อไปเสริม
จริงๆมีอะไรอยากทำ
ทำให้เสริม
อ่ะอีกแล้วก็บอกอีกแล้วนะ <laughs> ไม่รู้อ่ะ
วงกลับเข้ามา
อันนี้ไม่แน่ใจแบบไม่รู้จริงๆแต่
เออเออ
เออ
อย่างผู้ใหญ่สมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าเออแบบได้มาต้องทำบุญต้องอะไรอย่างนี้นะ
อ่า
ก็คือมีความเชื่อตรงนั้นด้วย
ก็มี ก็ส่วนหนึ่งด้วยค่ะ
จริงๆพอทำอย่างนี้มากๆเราอยากทำอะไรไหมคุณอยากสร้างวัดอยากอะไรเราถึงขนาดนั้นเลยมั้ย
สร้างวัดใหญ่โตอย่างเงี้ย
ไม่กล้า
ไม่กล้าคิด
เราทำทำไมล่ะ
ตอนนี้ก็คงแบบเป็นแค่เป็นประธาน <laughs> อันนั้นก็เรียกว่าใหญ่แล้วนะใช่ใช่
อืม เป็นส่วนไป
ปีนี้ก็เป็นแบบประธานกฐินนะคะเดี๋ยว
ไม่
อ้าว
รอดูอีกทีนะคะ
งั้นพี่ขอถามจริงๆเลยเบลเวลาเบลทำเบลขอยังไงอ่ะ เวลาเราขอ
ขอยังไงเหรอคะก็ไม่ได้มีสูตรอะไรเลยอะแค่แบบรู้สึกว่าไปด้วยใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาแบบไม่ได้หวังมากราบมาสักการะ
มันไม่ได้หวัง
ด้วยความเลื่อมใส
อืม